สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขออภัยหน้าตาอาจจะมืดๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะคะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่านะคะ ตัว C ในภาษาสเปนที่เป็นตัว C ในภาษาอังกฤษ มันออกเสียงกอไก่แล้วก็ซอโซ่นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตอนไหนที่มันออกเสียงเป็นกอไก่ ตอนไหนที่มันออกเสียงเป็นซอโซ่ ฟังคลิปนี้ให้จบ เพื่อนๆจะตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆจะต้องรู้จักสระในภาษาสเปนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปออกเสียงกันนะคะ สระในภาษาสเปนจะมี 5 ตัวนะคะ คือ R A E O U นะคะ มี 5 ตัวเท่านั้นนะคะ ต่อมาเราจะมาทำการอธิบายการออกเสียงเป็นกอไก่ก่อนนะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ตัวเซนะคะ ตัวเซนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องออกเสียงใช้ลิ้นแตะฟันบนเบาๆ คล้ายๆภาษาอังกฤษตัว th นะคะ เมื่อใดที่ตัวเซวางอยู่ด้านหน้าสระ3ตัวนี้นะคะ มันจะออกเสียงเป็นกอไก่เสมอนะคะ กา กู โก ออกเสียงเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น กาซา curva como มันจะออกเสียงเป็นกอไก่นะคะ จะมาทำการเปลี่ยนเสียงให้มันเป็นซอโซ่นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ตัวเซวางอยู่ด้านหน้าสระสองตัวนี้นะคะ มันจะออกเสียงเป็นซอโซ่เสมอนะคะ เซ ซี เห็นไหมคะ มีตัวอย่างนะคะ cinco นะคะ cita ทุกครั้งที่มันวางอยู่ข้างหน้าสระสองตัวนี้นะคะ จะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ และทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ตอนไหนที่มันออกเสียงเป็นกอไก่ ตอนไหนที่มันออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ วันนี้นุชมาคลิปสั้นๆนะคะ จากข้อข้องใจของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจและชอบนะคะ วันนี้นุชต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adiós.